สวัสดีครับ ผม Nutthanun Gunthasen ผู้บรรยายการทดลองในครั้งนี้นะครับ อันดับแรกเรา ลง pfSense ก่อนนะครับ แล้วก็ ตั้งค่า แลนว่าจะให้ เป็นเท่าไหร่นะครับ ตามโจทย์ก็คือใช้รหัส เลขตัวหลังของนักศึกษานะครับ ของผมเป็น ศูนย์ศูนย์ห้า ก็เลยตั้งเป็น หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปด จุดห้าจุดหนึ่ง นะครับ แล้วก็ทำการแจก ไอ พี ให้กับเครื่อง Client ตั้งแต่ หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดห้าจุดสอง จนถึง หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปด จุดห้าจุดหนึ่งร้อย นะครับ ตอนนี้เนี่ยเครื่อง Physical ก็กลายเป็นเครื่อง Client ตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็เป็น Database Server แล้วก็เป็น Web Server ด้วยนะครับ จะมี Client อีกตัวที่รันใน VirtualBox นะครับ เป็น Windows เอ็กซ์ พี นะครับ จากเครื่อง Physical ตัวนี้ เรามาดูกันดีกว่าว่าได้ ไอ พี จาก pfSense จริงหรือไม่นะครับ นี่นะครับ จะได้ ไอ พี จาก pfSense เป็นค่าเริ่มต้นเลยครับ ตั้งแต่ หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปด จุดห้าจุดสอง นะครับ และตัว Windows เอ็กซ์ พี ตัวนี้ ก็ได้เป็น หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดห้าจุดสาม เช่นเดียวกันนะครับ เรามาทดลองที่จะ เข้าใช้งานอินเทอร์เน็ตผ่าน หน้าจอ ผ่าน การล็อกอินของ pfSense นะครับ นี่คือหน้าจอล็อกอินเพจนะครับ ก่อนที่จะออก ไปใช้งานอินเทอร์เน็ตเนี่ย จะต้องมีการล็อกอินก่อนนะครับ ซึ่ง Username กับ Password สามารถ ตั้งค่าได้นะครับ สามารถเพิ่มลบ ได้นะครับ โดยการเข้าไปเซตค่าในเว็บ config ของ pfSense เองนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเข้า ใช้งานเว็บ config ของ pfSense นะครับ โดยการเข้าไปใน ไอ พี ที่เราตั้งไว้นะครับ มันก็จะเจอหน้าล็อกอินของ pfSense แล้วก็มี username กับ password สำหรับแอดมินให้กรอกนะครับ ซึ่งก็คือค่า default จาก pfSense เองนะครับ เราก็ล็อกอินเข้าไป การเพิ่ม username ก็คือเข้าที่ System แล้วก็ User Manager นะครับ ผมได้ทำการเพิ่ม username ไปแล้วหนึ่งครั้งนะครับ ชื่อ username ชื่อ test นะครับ ตอนนี้ก็จะมี user สอง user ก็คือของ admin และของ test นะครับ และการที่เราจะเปิดให้เครื่อง client ที่รับ ไอ พี ต่อจาก pfSense เนี่ย สามารถล็อกอินได้ เราก็ต้องมาเข้าในโหมด Captive Portal นะครับ แล้วก็ Enable Captive Portal และเราจำเป็นที่ต้องอัปโหลดไฟล์ ซึ่งเป็นหน้าจอล็อกอินนะครับ ซึ่ง pfSense มีโค้ดไว้ให้แล้วนะครับ คือตรงนี้ ตรงนี้นะครับ เราก็นำโค้ดตัวนี้ไปเขียนไฟล์ เอช ที เอ็ม แอล นะครับ เสร็จแล้วก็อัปโหลดขึ้นตรงนี้นะครับ เราก็ทำการอัปโหลดขึ้นไป ซึ่งผมอัปโหลดไว้แล้วนะครับ พออัปโหลดเสร็จเนี่ย มันก็จะเครื่อง Client ที่รับ ไอ พี ต่อจาก pfSense เนี่ยก็จะต้องทำการล็อกอินก่อนนะครับ ซึ่งผมจะลองทำการติดต่อ พยายามติดต่อเข้าเว็บภายนอก แล้วก็ดูกันนะครับว่ามันจะขึ้นหน้าล็อกอินหรือไม่นะครับ นี่นะครับหน้าล็อกอิน นี่คือเครื่อง physical ที่เป็น Database Server แล้วก็เป็น Web Server นะครับ ถ้าเกิดเป็น Windows เอ็กซ์ พี ก็เช่นเดียวกันอย่างที่แสดงไปอย่างตะกี้นะครับ ก็จะต้องทำการล็อกอิน ในนี้ผมจะลองใช้ User ที่เพิ่ง add เข้าไปนะครับ ก็จะสามารถล็อกอินได้หรือไม่ครับนี่นะครับ ใช้งานได้ ส่วนข้างนอกผมจะใช้รหัสของแอดมินนะครับ สามารถใช้ได้นะครับ ต่อไปเราจะมาลอง ลองทำการทดลองว่าเครื่อง Client ที่อยู่ใน VirtualBox เนี่ย สามารถติดต่อออกไปหาเครื่องที่เป็นเว็บเซิร์ฟเวอร์หรือเครื่อง Physical ข้างนอกได้หรือไม่นะครับ โดยเราจะทำการเข้าฐานข้อมูล MySQL นะครับ ก็ชี้ ไอ พี ชี้ ไอ พี เข้าไปที่เครื่อง Physical เลยนะครับ มันก็จะวิ่งมาที่ Database Server ที่เป็น MySQL นะครับ เราจะลองทำการ รันไฟล์ พี เอช พี นะครับ เพื่อดึงข้อมูลจาก Database ซึ่ง Database ที่ผมติดตั้งไว้มี สาม ตัวนะครับ มี Microsoft Microsoft เอส คิว แอล นะครับ มี MySQL แล้วก็มี Postgres นะครับ สาม ตัว เราจะลองดึงข้อมูลจาก Microsoft เอส คิว แอล ก่อนนะครับ ว่าสามารถดึงได้หรือไม่ ซึ่งก็เป็นการดึงข้อมูลออกมาโชว์เป็นตารางเฉยๆนะครับ ครับ นี่เป็น Microsoft เอส คิว แอล Server สองพัน นะครับ ในตารางก็จะมีชื่อ ไอ ดี ของนักศึกษาครับ แล้วก็ชื่อนักศึกษาครับผม ซึ่ง Database ที่ผมสร้างไว้มันจะคล้ายๆกันนะครับ ต่อไปเป็น MySQL ครับ นี่ครับ ก็จะคล้ายๆกัน เดี๋ยวเรามาดูกันว่า Directory ที่วางไฟล์เนี่ย อยู่ใน Directory นี้จริงหรือเปล่านะครับ เราต้องออกมาดูที่เครื่อง Physical นี่นะครับ ต่อไปเรามาลองใช้สคริปต์ของ .jsp กันบ้างนะครับ ซึ่งสักครู่เราใช้ พี เอช พี ไปแล้ว เดี๋ยวเราลองมาใช้ในเครื่องที่เป็น Client ใน VirtualBox ดีกว่าครับอันดับแรกก็ต้องไปดู Directory ก่อนนะครับ ว่าวางไว้ที่ไหนมี Directory สามตัวนะครับ Directory อ่าผมเก็บแยกแต่ละแต่ละไฟล์ไว้นะครับ ก็สามารถดึงได้นะครับ ดึงเป็นสคริปต์ของ MySQL นะครับ ต่อไปเป็น Postgres นะครับ ก็สามารถดึงได้เช่นกันนะครับ ต่อไปเป็น เอส คิว แอล Server นะครับ ก็สามารถดึงได้เช่นกันนะครับ กลุ่มผมก็ขอจบการทดลองไว้เท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ